ตอนนี้น้องนัทก็มารอเราในสายแล้วนะคะ ตรงเวลามากเลยค่ะ มีแต่เรานี่แหละไม่ตรงเวลา สวัสดีค่ะน้องนัท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อยแล้วทักทายชาว Apple Radio ด้วย
วันนะครับสวัสดีชาว Apple Radio ทุกคนด้วยครับ
ครับผมนัทศักดาธรนะคะ
ได้แล้วครับ
นะคะ มาคราวนี้เนี่ย ในความรู้สึกพี่รู้สึกว่านัทเป็นศิลปินแบบเต็มตัวเลยอะรู้ป่ะ
ขอบคุณ
หลังจากที่เรารู้จักมานานเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
เพราะว่านัทแบบมันเหมือนครบเครื่องมากขึ้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้ามาร่วมทำงานด้วย แล้วก็โอ้โหฟิตแบบว่าหุ่นบึกขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
เอ๊ะอันนี้ไปดูจากตรงไหนครับ
<laughs> ดูจากหน้าอกมั้งคะแหม มีการโชว์แผ่นอกด้วยนี่นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่านะคะมาซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลแรกในการเข้ามาสังกัดใหม่ใช่ป่ะเอ่ย
ครับ ใช่ครับหลังจากที่ย้ายบ้านมาอยู่ GMM Grammy ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะจากการย้ายบ้านมารู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนในบ้านนี้แล้วหรือยัง
อ๋อคุ้นเคยแล้วครับอยู่มานี่ก็ครบปีหนึ่งแล้วครับแล้วก็คือระหว่างนั้นเราก็ทำเพลงไปเรื่อยๆเลยครับเรียนเต้นเรียน
คุณ อือฮึ
ภาษาจีนแบบแล้วก็ไปแบบขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยครับจน
อ่าฮะ
งานทำงานกันหลายๆคนจนตอนนี้ก็คุ้นชินกันแล้วครับ
คุ้นชินกันแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเขาได้พาเราไปสลายพฤติกรรมแล้วเรียบร้อย
โอ้โหตั้งแต่วันแรกๆแล้ว
ตั้งแต่วันแรกๆเลยใช่ไหมก็เลยถามว่าการตัดสินใจมาย้ายบ้านมาหลังนี้เนี่ยคือใช้เวลาในการตัดสินใจนานหรือเปล่า
ก็มันก็มีคิดกลับไปกลับมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายคือผม
อือฮึ
อาจจะด้วยผมเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กอะครับผมก็
ค่ะ
ชอบที่จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับอย่างตอนเรียนเราก็ไปเรียนที่อเมริกาตั้งแต่จบม.2
อือฮึ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วบางทีเราไปฝึกงานที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยเราชอบไปเจออะไรใหม่ๆก็เหมือนกันอันนี้มันก็เหมือนเราพาตัวเองไปสู่สิ่งแวดล้อมใหม่เพื่อที่จะได้เจอความท้าทายใหม่ๆเราจะได้พัฒนาตัวเองนะครับ
อือฮึค่ะก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ1 ปีกว่าจะได้มีซิงเกิลกับเขาอะแต่ว่าข่าวของนั้นก็ไม่ได้หายไปเลยนะ
จริงๆมันนานเพราะว่าเราทำไปหลายเพลงพร้อมกันแหละครับแล้วสุดท้ายเราก็เลือกเพลงนี้ปล่อยออกมาก่อน
จริงปะ นะคะเพราะว่าเห็นนัดอัปเดตมาตลอดเลยเนี่ยซิงเกิลนี้แบบกำลังเข้าห้องอัดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพี่ก็ตาม
เพราะตามแกรมหรือเฟซบุ๊กเนี่ยใช่ไหม
เออ ใช่ ตามเฟซอยู่ไงคะก็เนี่ยกำลังแบบเหมือนแฟนคลับเลยเห็นปะ <laughs> คือตามเฟซอยู่นะจะบอกว่าตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่นะแบบว่า MV พี่ก็เอ๊ะ MV ก็ถ่ายแล้วเหรอยังไม่เห็นส่งซิงเกิลมาเลยพี่ก็รอ
แล้วตอน
เออ
ปลายปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็เพิ่งมาปล่อยต้นปีนี้
ใช่ปล่อยพร้อมกับเพลงเลยนะคะพอเพลงออกมาปั๊บเนี่ยเป็นไงบ้างคะนัทรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนยังไงบ้างคะช่วยบอกหน่อยสิ
แปลงยังไงอะครับคือ
อืม
ในแง่ความเป็นดนตรีนะครับก็ยังเป็นคงความเป็นสายป๊อปนะครับแต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นอย่าง
ค่ะ อือฮึ
เพลงนี้มันก็จะมีลูกเล่นแบบเอาเสียงโกโตะเสียงขิมซึ่งเป็นเครื่องดนตรีแบบแนวเอเชียตะวันออกมาปนเข้าไปอะไรเงี้ยครับให้มันสันขึ้นแล้วก็ในแง่ของการร้องถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่า
อือฮึ อือฮึ
เพลงนี้ผมจะมีการร้องที่มันเหมือนละเอียดมากขึ้นในอารมณ์อะไรเงี้ยครับมันจะไม่
แอบ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นเพลงเหงาๆด้วยแหละมันจะเลย
อือฮะ
จะไม่ใช่การร้องแบบเต็มคำคือเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าสมมติเราร้องเต็มคำมันก็จะกลายเป็นยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงาเนี่ยเราก็จะ
อ๋อเออ
เอง แต่ถ้าเราละเอียดกับมันมากขึ้นในแต่ละคำมันก็จะกลายเป็นแบบยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงาอะไรเงี้ยมัน
อือหือค่ะ
มาก
รู้สึกว่าการร้องเพลงของนัทในครั้งนี้เนี่ยมันร้องเพลงได้แบบว่าบาดไปถึงอารมณ์มากขึ้นน่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออเพราะว่าพี่จำได้ว่าตอนที่นัดออกซิงเกิลก่อนหน้านู้นเนี่ยพี่ชอบอยู่หลายเพลงเหมือนกันนะนัทนะเออแต่พอมาฟังซิงเกิลเนี้ยพี่รู้สึกว่านัทมีพัฒนาการในการร้องมากขึ้นนะถามว่าเออมันฝึกนานไหม <laughs> โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้แบบเสียงอะแบบเสียงว่ามีเสียงหลบเสียงซ่อนแบบว่าเสียงเอื้อนแบบว่าโอ้โหมันกระชากหัวใจอะนัท
จริงๆอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้พี่ต้นสุวัชชัยที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ตอนแรกไปร้องคือเราก็ร้องตามสไตล์เราแหละแต่เขาก็ค่อยๆปรับค่อยๆอะไรให้มันรู้สึกว่ากลมกล่อมกับเพลงนี้มากที่สุดกับอารมณ์เหงาๆในเพลงนี้ครับ
ค่ะ อือฮึเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่ชอบนะพี่ชอบเพลงเนี่ยดับไฟด้วยน้ำมันอ่ะพี่ว่าพี่ชอบมากแล้วนะพอมาเจอเพลงนี้เข้าโอ้โหพี่ชอบยิ่งกว่าเดิมอีกอะ
<laughs> ดีใจ
เออนะคะพี่ชอบยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะแต่ก็ถือว่าเพราะ
ขึ้นครับ
อือฮึค่ะ
มันจะเหมือนร้องง่ายแต่จริงๆร้องไม่ง่ายเลยครับเพลงนี้
อ่าฮะเพราะว่า
อย่างท่อนฮุกมันก็จะมีแบบสลับแบบอยากจะคุยกันให้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยกับ
อือฮึ
เต็มไปเสียงหลบอะไรเรื่อยๆ
เออแล้วมันมีเสียงหลบเสียงซ่อนมันรู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นพัฒนาการของน้าได้แบบชัดเจนมากแล้วก็เท่าที่แบบว่ารู้ก็คือแบบเขียนแบบ ทำทำนองเองต่างหากด้วย
ใช่ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่9แล้วล่ะในวงการเพลงไทยที่ผมทำทำนองเองนี่ครับ
อือฮึค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็จะมีเพลง คิดถึงดังๆนะครับหนึ่งคำที่รอ
ค่ะ ค่ะ
ฉันยังทั้งคน
ค่ะ
ไม่มีพรุ่งนี้อะไรทำนองนี้ที่แต่งทำนองเองครับ
อ่าฮะค่ะแต่เพลงนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่ากว่าจะได้เพลงนี้มานี่ต้องใช้เวลาในเรื่องของการ โดดเดี่ยวตัวเองด้วยใช่ปะ
อะไรนะครับ
<laughs> ต้องโดดเดี่ยวตัวเองด้วยใช่ไหมถึงจะได้เพลงนี้มา
คนเดียวตัวเอง ก็ต้องคือมันบังเอิญแหละเป็นคืนที่เหมือนเรา ก็ไม่บังเอิญนะก็เป็นอย่างนี้ทุกคืน <laughs> เราอยู่คนเดียวในห้องนอนอะไรเงี้ยครับ
เหรอ
ประมาณตี 2แล้วมันวันนั้นมันเป็นวันที่รู้สึกไงไม่รู้อยู่ดีมันก็เหงามากอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอคะธรรมดา
มัน
ทำ
อันจนเรารู้สึกว่าเราต้องระบายความเหงานี้ออกไปก็เลยไปนั่งเล่นเปียโนครับแล้วมันก็ได้
อืม
ค่อยๆได้เป็นเมโลดี้นี้ออกมาทีละนิดทีละนิด
อืมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่านัทเนี่ยมีแฟนคลับเยอะมาก มีมุมที่เหงากับเขาด้วยเหรอ
คนชอบถามอย่างนี้แต่จริงๆแล้วยิ่งเวลาเราเจอคนเยอะครับบางทีเราพอเรากลับไปอยู่บ้านคนเดียวไงมันเป็นอะไรที่แบบต่างกันเลยอ่ะมันจะยิ่งเหงานะ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ เออกลายเป็นคนขี้เหงาไปเลยว่างั้นเถอะ ใช่ไหม
ก็มีบางคราวครับแต่ว่าอย่างช่วงนี้ก็ไม่เหงาเพราะว่าทำงานหนัก <laughs> ทำงานโปรโมทเต็มที่อะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้มีเวลาให้เหงาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าทำเพลงมาพร้อมๆกันเลยใช่ไหมพร้อมๆกันแทบจะทุกเพลงเลยใช่ไหมคะถึงได้เพลงนี้แล้วก็เลือกเพลงนี้มาแล้วถ้า
ใช่ครับตอนนี้มีประมาณแบบ 3-4 เพลงอะครับที่เรามีกันอยู่ครับ
ก็เรียกว่าพร้อมที่จะปล่อยว่างั้นเถอะรอเวลาอย่างเดียว
รอการแบบ รอการประชุมกันแล้วก็แบบถกเถียงกันนิด
อือฮึ ค่ะ
อันไหนจะดีที่สุดนะสำหรับเพลงต่อไปอย่างเงี้ย
เออเห็นไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรด้วยแบบนี้ก็แปลว่านัทอาจจะต้องมีเพลงเต้นๆอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีแบบว่าขยับร่างกายขยับตัวมี movement มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่คง
อือฮึ
ไม่ถึงแบบว่าเปลี่ยนไปเป็นศิลปินแนวแดนซ์อะไรขนาดนั้นนะครับ
โอ้แต่เห็นท่าเต้นของคุณนี่แบบพลิ้วเหมือนกันนะนัทนะ
ที่ไหน
<laughs> เห็นท่าเต้นคุณนี่ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะแบบโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากแนวแบบว่าป๊อปป๊อปฟังป๊อปแบบนี้ไปแล้วไปเป็นแบบ dance มากเนี่ยก็โอ้โห ฮั่นก็ฮั่นเถอะอะพี่ว่า
ฮั่นก็ฮั่นเถอะเลยเหรอครับ
เออฮั่นก็ฮั่นเถอะอะเจอ
บายเลย
นัดเข้าไปเนี่ยเป็นไงล่ะ <laughs> ใช้จริงๆนะเป็นคนชอบเต้นปะ
ยัง อุ่นเป็นหลักดีกว่าแล้วก็แต่ว่าอย่างอื่นก็จะเป็นสีสันที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆให้คนดูได้แบบได้รู้สึกตื่นเต้นตาม
อืม นะคะเต้นยากไหม ได้ข่าวว่าได้ครูสอนเต้นดีต่างหากด้วย
ยากไหมมัน ก็ยากในบางส่วนนะครับเพราะว่า
อืม
ที่มาเรียนเต้นเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเราต้องลองทำท่าที่ปกติเราไม่ได้เต้นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องลองทำจนเหมือนเราคุ้นชินกับการขยับร่างกายในแบบที่เราไม่เคยขยับ
เออนะคะไม่แน่นะคะต่อไปเราอาจจะเห็นนัทมา dance <laughs> จากเดิมที่บอกว่าเราเคยเห็นแต่นะแบบว่ามานั่งร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม
ในคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นโชว์พิเศษเนี่ยครับ
เออ เออเราก็ต้องติดตามดูนะคะว่านัทเนี่ยจะเต้นได้มันขนาดไหนจะมีโอกาสได้เต้นกับน้องฮั่นหรือเปล่า
ใช่
เออ
โอ้โห เดี๋ยวขอไปฟิตซ้อมเยอะก่อนนะฮะก่อนจะไป
<laughs> ดูซิว่าน้องฮั่นเนี่ยจะสู้นัทได้ไหมเออเราต้องใช้คำพูดนี้เลยนะคะเพราะว่าเห็นท่าเต้นแล้วแบบว่าเอาได้เลยอะเออประมาณนั้น
โอ้
<laughs> อ่ะมาพูดถึง MV นิดนึงตอนนี้ MV ออกแล้วเนาะ
ออกแล้วครับหาดูได้ใน
เออ
YouTube เลยครับเข้าไป search ยิ่งคุยยิ่งเหงาขึ้นมาเลยทันที
ค่ะตอนนี้
ครับ
MV ที่ออกไปเนี่ยก็เป็นแต่พี่ชอบภาพมากเลยอะสวย
ใช่ไหมครับ
เออภาพสวยมากเลยอะค่ะแบบโรแมนติกมากเลยอะแต่มันก็เหงาอะ
มันจะเป็น MV ที่เราไม่ได้เน้นตัวเรื่องแต่ว่าเราจะเน้นเหมือนคนให้คนดูแล้วก็รู้สึกตามกับภาพกับ feel ที่เราสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับในเพลง
อือฮะ
ซึ่งเพลงนี้ก็ได้น้องพริมพริมาด้วยนะครับจากละครผู้ดีอีสานมาเล่นเป็นนางเอกให้
ค่ะ อือฮะ
feel โดยรวมมันก็จะเหมือนแบบเราเป็นคนที่สนิทกันนี่แหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ว่าตลอดเวลาเขาก็จะ นึกถึงผู้ชายคน
อือฮึ
เขียนโพสต์หาผู้ชายคนตลอดเวลารอว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่คอยวิ่งไปดูที่ท่าเรืออะไรเงี้ยครับ
อือฮะค่ะ
แต่ว่า มันก็จะมีซีนที่พีคอยู่ซีนนึงซึ่งมันจะเป็น
อือฮะ ใช่
มาวาดรูปบนอกเรา
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็น feel ที่แบบว่าใครเห็นแล้วก็ต้องกรี๊ดแน่เลยอะ
มันจะเป็นซีนที่เหมือนเราใกล้ชิดกันมากจน
ใช่ไหม
เหมือน
เกือบ
สิ่งมันจะพาให้แบบล้ำเส้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
เกือบ เออมันเกือบจะ mouth to mouth เลยอะ
<laughs>
<laughs> นะประมาณนั้นเลยนะคะดูแล้วแบบว่าลุ้นไงดูแล้วแบบลุ้นไงเออแต่ว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะที่โชว์แผ่นอกอ่ะ
ไม่ครั้งแรกครับไม่ครั้งแรก
อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกเหรอ
มีแบบถ่ายนิตยสารอะไรเงี้ยมีเคยมีมาอยู่
เอ้ยไม่ใช่ดิ MV ดินะ
อ๋อเอ็มวีจับไฟด้วยน้ำมันไง
อ๋อเออใช่ใช่แบบลืมไงมัวแต่นั่งจ้องไงว่าเฮ้ยนกมันสวยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้มันเป็นซีนที่จริงๆเราไม่ได้เน้นว่าวิวหรอกครับมันก็เน้น feel เน้นความใกล้ชิดเน้นอารมณ์ณตอนนั้น
อืมแต่ก็คือภาพสวยนะคะชอบจริง MV เนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เคยเห็นเลยก็คือเห็นนัทเนี่ยวาดรูปจริง
อันนี้ผมวาดจริงนะผมวาดเอง
ๆอืมค่ะถ้าเกิดว่าใครได้ชม MV เนี่ยจะเห็นนัทวาดรูปนะคะวาดจริงนะเพราะนัทเป็นคนที่ชอบวาดรูปด้วย
ใช่ แล้ว
เออแล้วตกลงแล้วรูปนั้นนะพอวาดเสร็จแล้วเจ้าของเขาเอาไปหรือเปล่าคะ
เปล่าครับเป็นทีมที่มันมีเก็บไปครับ
อ๋อเหรอที่ MV เก็บไป เจ้าของไม่เอาเออน้องพริมน้องพริมคิดอะไรอยู่
เก็บ
<laughs> ถึงไม่ยอมเอารูปไป
ทีม MV ก็เก็บไปเผื่อเราไปทำกิจกรรมต่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อประมาณนั้นนะคะแต่ก็คือเป็นคนที่วาดรูปตอนแรกพี่ถามว่าตอนแรกคิดอยู่ในใจไงตอนนี้ดูเฮ้ยวาดเองหรือเปล่าวะหรือวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย
วาดเองครับวาดเองทุกรูปที่เห็นใน
เออ
MV ครับมันจะมีช่วงที่เขาอะไรนะเปิดสมุดดูว่าผมวาดรูปอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็นั่นแหละผมวาดเองหมดเลย
โอ้โหวาดเองหมดเลยนั่นก็คือในส่วนของฝีมือของนัทหมดเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้รูปของนัทคงต้องติดตามกิจกรรมของนัทแล้วละมั้ง
ดีแล้ว ครับ
ใช่ไหม
เราไปหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
เออแต่ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงซิงเกิลนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวมารวมไปถึง MV เนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวนัทหมดเลยอะค่ะ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เราเลือกเพลงนี้ออกมาเพราะว่า ทุกคนคือฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้แหละคือเป็นนัท ศักดาทรอ่ะ
อืม
คือ ทำนองมันก็ผมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วดนตรีเองมันก็เข้ากับน้ำเสียงของผมอะไรเงี้ยครับเนื้อหาจะเหมาะ
ค่ะ ค่ะ อือฮะค่ะก็เราจะได้เห็นแต่ว่าจะได้เห็นสิ่งใหม่ก็คือเราจะได้เห็นแบบว่า
ภาพ
เขาเรียกอะไรวาดรูปนะคะน้องนัทแต่งเพลงเองคืออะไรหลายๆอย่างในนี้เนี่ยนะคะรวมไปถึงเพลงด้วยแต่พี่ชอบเสียงแบบกิ้งกิ้งอ่ะมันเหมือนกับ เหมือนอะไรอ่ะ ดนตรีทางบ้านเราอ่ะเดี๋ยวนะขิมปะ
ขิมใช่ครับมีขิมสอดแทรกอยู่ด้วยในเพลงนี้ใช่ครับ
เออนะคะมันเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ว่าเราได้ใช้เครื่องดนตรีพวกนี้มารวมอยู่ในเพลงอะค่ะ
ถ้าเป็นเพลงของผมใช่ครับ
อือฮึค่ะ
เพลงแรกของผมที่มีทั้งเสียงขิมทั้งเสียงโกโตะเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมครั้งแรกด้วยนะคะต้องบอกว่าเพราะมากแล้วก็ชอบมากแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็เรียกว่าใหม่สำหรับนัทด้วยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่รอก็คือเมื่อไหร่จะได้เห็นหนังสือของน้องนัทอีกอะคะ
อะไรนะครับได้เห็นอะไร
หนังสือหนังสือหนังสือ
หรือหลายคนก็ถามมานะครับ
ค่ะ
จริงๆนี่พยายามโฟกัสที่งานเพลงก่อนนะครับหนังสืออาจจะต้องรออีกนิดนึงครับ
เพราะว่าพี่จำได้พี่เคยอ่านหนังสือของนัทด้วยนะมองทุกอย่างจากทุกมุมอะ
เย่โอ้ดี
เออนะจริงๆพี่เคยอ่านนะคะพี่ถึงรู้ว่านัทเนี่ยเป็นกลุ่ม generation แรกที่ใช้ Facebook
ใช่
กลุ่มชนทดลองอะประมาณนั้น
ใช่ใช่เพราะว่าเรียนตอนที่
อือฮะ
Facebook มันเกิดขึ้นที่มหาลัยฮาร์วาร์ดคือเป็นช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่นั่นพอดีครับ
ใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มชนทดลองเลยนะคะและตอนนี้เนี่ยคือ
ใช่
Facebook ดังมากในบ้านเราอะรู้สึกไงบ้างทั้งๆที่เราก็เป็นคนกลุ่มแรกอะที่ทดลองใช้อะ
คือผมไม่ได้รู้สึกพิเศษที่เป็นคนแรกๆที่ได้ใช้หรอกนะแต่ผมแค่แบบโหประหลาดใจว่ามันมาไกลขนาดนี้เลยอ่ะเพราะว่าตอนแรกที่เขา
เออ
เหมือนเน้นว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กภายในมหาลัยให้นักเรียนได้ติดต่อกันได้รู้จักกันซะมากกว่าแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
เออไปไปมาๆนี่คือทั่วโลกเลยว่างั้นเถอะ
เลย
เออแต่มาร์คเขาก็แต่งงานแล้วนะเมื่อไหร่จะเป็นนัดนะคะ
เดี๋ยวขออยู่ต่องานเพลงก่อนนะฮะ
อ๋อเหรอ <laughs> รุ่นน้องเขาไปแล้วนะคะแต่รุ่นพี่ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยนะคะคิดดูก็แล้วกัน
ยังมีที่จะทำงานเพลงอยู่มีความรักกับเพลงก่อนครับ
อ่ะ อ๋อนะคะอ่ะมาสุดท้ายละฝากเลยค่ะน้องนัท
ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็ฝากช่องทางดาวน์โหลดด้วยละกันใครอยาก มีไว้เป็นเจ้าของเพลงเต็มไม่ว่าจะเป็นเสียงรอสายหรือลิงโทนนะครับสามารถกดดอกจัน1 2 3 10 10นะครับแล้วก็กดโทรออกนะครับ หรือไม่ก็ทาง iTunes ก็ได้ครับแล้วก็ช่องทางติดต่อก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
ค่ะ
Facebook Fanpage Twitter แล้วก็ Instagram นะครับสามอันหลักๆก็ผมเล่นเองหมดเลยใช้ชื่อณัฐศักดาธรเป็นภาษาอังกฤษ NATSAKDATORN ติดกันเลยครับ
ค่ะมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นงานละครของนัทบ้างไหมคะไหนๆก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ละ
อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับยังไม่กล้าฟันธงว่าจะมีอะไรไหม
อืม แอบเราก็ต้องดูแล้วกันนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเราอาจจะได้เห็นความสามารถของนัทเพิ่มมากขึ้นก็ได้ใช่ปะนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องนัทมากนะคะ
มาเช่นกันครับ
ครับผมก็โอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกเนาะ
ได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีค่ะ